สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube ผู้ชายขายเหรียญนะครับ ก็มาทักทายกันสักหน่อยนะครับ ช่วงนี้งานค่อนข้างจะยุ่งนิดนึงนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้มาทำคลิปขายสักเท่าไหร่นะครับ เหรียญก็มีอยู่นะครับ แต่ก็คือแบบพอเข้ามาผมก็จะทยอยส่งให้กับเหรียญลูกค้าที่สั่งมานะครับ ก็คือจะขาย หลังไมค์กันมากกว่านะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้มีเวลานะครับ แล้วก็ มาทำคลิปรีวิวให้ดูสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่องทางการติดต่อแนะนำช่องก่อน ช่องผู้ชายขายเหรียญเป็นช่องที่แบบเหมือนกับเป็นช่องขาย ของผมนะครับ ผมมีช่องหลักในการรับซื้อก็คือ SaranromCoinChannel แล้วก็ทางเพจ Facebook ก็คือเพจสลานลมคอย FC ก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญแล้วก็รับซื้อเหรียญเข้ามาเรื่อยๆ ซื้อมาขายไปตามต้นทุนนะครับ แล้วก็ผมก็จะมาขายเหรียญในช่องนี้ เผื่อว่าใครที่มาดูคลิปแล้วยังไม่เข้าใจนะครับว่าช่องนี้จะเป็นแนวทางไหน ช่องนี้เป็นช่องขายเหรียญนะครับ ก็เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้รายการเดียวนะครับ เดี๋ยวขายเหมา เล่นๆนะครับ เผื่อว่าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวดูเหรียญกันก่อนเหรียญแรกในคลิปนี้นะครับ เป็นเหรียญ50 สตางค์ปี 34 นะครับ ปี 34 ก็ นักสะสมเขาก็เก็บกันอยู่นะครับ ลืมละแนะนำช่องทางการติดต่อก่อน ท่านที่ต้องการจะซื้อเหรียญนะครับ ติดต่อทาง LINE เท่านั้น LINE ID ผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับ LINE ID สลานลม888 หรือว่า LINE แอดก็ได้นะครับ เดี๋ยวดูเหรียญนะครับ เหรียญแรกเหรียญ50 สตางค์ปี 34 นี่นะครับ สภาพผ่านการใช้งานนะครับ 1 เหรียญ1 เหรียญวางไว้ก่อน ช่วงนี้จะมาสไตล์ขายเหมานะครับ อันนี้ประมาณว่าแถมแล้วกันนะครับ ให้ดูของแถมก่อน เป็นเหรียญ10 บาทปี 41 นะครับ แต่ว่าเป็นเหรียญแบบ ขอบมนนะครับ อันนี้ไม่ใช่เหรียญแปลกหรือว่าหายากเป็นพิเศษนะครับ เหรียญแบบนี้ก็คือประมาณว่าเป็นเหรียญที่แบบ จะออกไปในแนวชำรุดนะครับ เหมือนกับเหรียญโดน เครื่องจักรหรือว่าอยู่ตกใต้ถังเครื่องซักผ้านะครับ เหรียญมันจะหมุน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 แล้วก็ขอบจะมนแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่เหรียญแปลกราคาสูงนะครับ แต่ก็คือ แถมให้นะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญ10 บาทปี 41 นะครับ อันนี้ประมาณว่าแถมนะครับ ให้ดูก่อน อีกเหรียญหนึ่ง10 สตางค์นะครับ10 สตางค์เหรียญนี้ไม่ใช่10 สตางค์ธรรมดานะครับ เป็น10 สตางค์ ทองแดงหางยาวนะครับ เห็นไหมครับ บล็อกนี้จะหายากกว่านะครับบล็อกเลข1หางยาวนะครับอันนี้ถ้าคนที่ เก็บสะสมก็จะรู้นะครับ นี่นะครับก็ผมไม่พูดเยอะนะครับเป็น เลข1หางยาวนะครับ10 สตางค์หางยาว จุดสังเกตก็คือ ตรงเนี้ยจะชี้มาตรงกลางพอพานนะครับอันนี้คือหางยาวนะครับ นี่นะครับก็เป็นสภาพผ่านใช้แหละนะครับอันนี้อีก1เหรียญนะครับเดี๋ยวรวมไปเลยตรงนี้3เหรียญละ มีเหรียญอะไรอีกนะครับ เหรียญ5ปี46นะครับอันนี้ผมนึกว่าผมขายหมดแล้วนะครับ ยังมีอีก นี่นะครับผมได้มาเยอะช่วงนั้น เป็นเหรียญ5บาทปี46นะครับเกรดสยามคอยอันนี้5บาทปี46นี่นะครับ1เหรียญ เกรด FX 45นะครับอันนี้สามารถสแกน QR code ได้นะครับก็คือสแกนแล้วจะขึ้นข้อมูลเหรียญแล้วก็พิเศษนะครับอันนี้นานๆจะขายสักครั้งหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญ5บาทปี46เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่า บล็อกนี้เป็นบล็อก นี่นะครับเป็นบล็อกแผงนะครับจุดสังเกตเดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงให้ความรู้ด้วยนะครับ สักครู่นะครับ พยายามจะอธิบายให้เห็นภาพนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูง่ายๆนะครับ เหรียญนี้เป็นบล็อกหมุนเวียนนะครับบล็อกหมุนเวียนจะมีเส้นกระเบื้อง นี่นะครับเห็นไหมครับตรงนี้จะมีเส้นกระเบื้องตัดผ่านอยู่ เลข5ตรงนี้จะมีเส้นกระเบื้องแล้วก็ในม้วนเลข5จะมีเส้นกระเบื้องนะครับอันนี้คือบล็อกหมุนเวียน5บาทปี46บล็อกหมุนเวียนที่ พบเจอ กันบ่อยนะครับส่วนเหรียญนี้เป็นเหรียญ5บาทปี46บล็อกแผงนะครับบล็อกแผงก็คือเป็นรุ่นที่ไม่มีเส้นกระเบื้อง อันนี้ให้ดูเลยนะครับพิจารณาตามคลิปเลยนะครับอันนี้ก็คือจะหายากกว่านะครับไม่มีเส้นกระเบื้องนะครับไม่มีเส้นกระเบื้องไม่มีเส้นกระเบื้องนะครับอันนี้เหรียญนี้ไม่ได้ไปลบเส้นออกนะครับจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งคือตรงนี้นี่นะครับผมบอกแค่นี้นะครับ นี่นะครับตรงม้วนนี้คือจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ หลายๆจุดนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นบล็อกแผงนะครับเดี๋ยวให้ดูสภาพก่อน นี่นะครับผมไม่ได้ทำความสะอาดไม่ได้ล้างนะครับอันนี้น่าจะเป็นคราบ ใครที่มีความสามารถก็ลองทำความสะอาดดูแล้วกันนะครับเหรียญ5บาทปี46บล็อกแผง ด้านหน้านะครับจะมีชำรุดตรงนี้ อันนี้ผมให้ดูตำหนิชัดเจนนะครับอยากให้ท่านที่จะซื้อพิจารณาให้รอบคอบก่อนนะครับอันนี้ก็คือ ทำคลิปขายอ่ะ จะมีข้อดีคือเพื่อนๆจะได้เห็นจุดสังเกตจุดที่แบบตำหนิชัดเจนแบบนี้นะครับผมก็อยากให้พิจารณาให้ดีก่อนแบบว่าดูให้ชอบก่อนนะครับว่าเหรียญมันมีตำหนิมีอะไรตรงไหนนะครับ เห็นไหมครับอันนี้โดยรวมก็คือยังโอเคอยู่เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานอาจจะโดนตรงนี้นะครับ นี่นะครับที่เป็นจุดเป็นตำหนินะครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูก่อนนะครับ ไหนๆก็ทำคลิปแล้วจะได้แบบ ดูเหรียญให้ชอบก่อนเลยนะครับ นี่นะครับแต่ก็คือไม่ได้พบเจอบ่อยๆสำหรับบล็อกนี้นะครับส่วนใหญ่จะพบเจอในแผง ของแพ็คกลมนะครับ นี่นะครับอันนี้ให้ดูชัดเจนนะครับ นี่ชัดเจนเลยนะครับ ใครยังไม่มีก็ลองดูได้นะครับถ้าเกิดว่าเหรียญ UNC มันก็หลักพันนะครับแต่อันนี้คือที่ผมขายเหมาในชุดเนี้ย เหรียญเนี้ยผมตีราคาไม่ถึง 1,000 บาทนะครับแต่ว่าเป็นขายเหมา ก็คือเป็นโปรโมชั่นแล้วกันนะครับ ทั้งหมดนะครับในคลิปนี้ ได้เหรียญ5ปี46ทั้ง2บล็อกเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้บล็อกแผงอันนี้บล็อกหมุนเวียนนะครับในตลับเกรดสยามคอย FX 45อันนี้2เหรียญนะครับ แล้วก็เหรียญ50สตางค์ปี34 1เหรียญ นะครับ ตรงนี้นะครับ10สตางค์ทองแดงหางยาวนะครับ สภาพผ่านการใช้งาน นี่นะครับแบบนี้คนที่เล่นคนที่เก็บเขาจะรู้ว่าจะหายากกว่านะครับแล้วก็เหรียญนี้แถมนะครับ <laughs> เหรียญนี้ตีราคาแถมไปนะครับ นี่นะครับ ความจริงประมาณว่าแถม2เหรียญเพราะว่า ชุดเนี้ยผมขาย ทั้งหมดเนี่ย 2,000 บาทส่งฟรี EMS นะครับถ้าคิดจริงๆก็คือ 2,000 บาทจะได้แค่นี้นะครับจะได้คิดราคา 2,000 บาทจะได้แค่3เหรียญนะครับ เนี่ยอันนี้ถือว่าแถมนะครับ ก็ทั้งหมดนะครับตามคลิปเลยถ้าเพื่อนๆดูยังไม่เข้าใจก็ดูให้เข้าใจก่อนละกันนะครับ ทั้งหมดเนี่ยตามรูปตามคลิปเนี่ย 2,000 บาทส่งฟรี EMS นะครับมีชุดเดียวช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานะครับก็จะพยายามหาเหรียญมาขายประมาณนี้ก็คือจะขายเหมาก่อนนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่ออกก็ อาจจะ ว่างเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปขายแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับขอขายเหมาก่อน ตามรูปตามคลิปนะครับ 2,000 บาทส่งฟรี EMS นะครับลองพิจารณากันดูนะครับเฉพาะเหรียญนี้ก็ ลองดูแล้วกันนะครับว่ามันหายากแค่ไหนนะครับ <laughs> ก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ